สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกทุกท่านนะครับมื้อนี้ผมพอยอดว่อน เก้าสิบเก้ากติพาท่านผู้ฟังมา ที่วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะครับ มาที่ วัดของอาจารย์เพิ่นนะครับ กับห้องของอาจารย์เพิ่นที่เพิ่นทำเลข ฮานอยนะครับ มีในบาตรนะครับ นะครับเพื่อว่า บางครั้งก็สิเป็น เลขฮานอยเพราะว่าฮานอยออกเสมอนะครับบางครั้งก็สิ ได้นะครับก็สิ ได้พาไปเบิ่งนะครับ ว่ามื้อนี้มันสิมี เลขตัวใดอยู่ในบาตรนะครับ เป็นเลขฮานอย ประจำวันที่ สิบแปด เดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับ เป็นของมื้อนี้นะครับตามไปเบิ่งนะครับเนาะ สาธุเด้อผู้ข้าขออนุญาตพระอาจารย์เพิ่นแล้วสิมาขอเบิ่ง บาตรน้ำมนต์นะครับที่เป็น เลขฮานอยนะครับ ในมื้อนี้นะครับก็ขอ อนุญาตพระอาจารย์เพิ่นแล้วนะครับ เพราะว่าฮานอยที่สิเอาซุมื้อนะครับ บางครั้งก็สิเป็นโชคเป็นลาภมีโชคมีลาภก็สิได้นะครับ ก็ เบิ่งนะครับว่าจะเป็นจังไดครับเบิ่งกันนะครับเด้อ นี่ครับเป็นสิละครับนี่ครับ ไปนะครับเด้อก็เป็นสิละครับ เป็นเลขห้าน้อยนะครับ เป็นเลขห้าน้อยประจำวันที่ สิบแปด เดือนมีนา หกหกนี่แหละครับก็เป็นที่ละครับในในบาทน้ำมนต์ก็เป็นที่พอเป็นเลขห้าน้อย พระอาจารย์เพิ่นก็ถึงซุมือนะครับหมู่ท่ายก สู่เพิ่นก็ได้ซุมือนะครับ ก็เพิ่นก็เบิ่งในบาทนี่นะครับ อันนี้ก็ให้ พี่ขอเบิ่งนะครับเด้อว่า เป็นตัวใดนะครับ เอฟ ซี ที่เห็นตีเป็นตัวใดก็แล้วแต่ ความเห็นของแต่ละคนนะครับเด้อ เพราะว่า ในบาทก็เป็นสิแหละครับเพิ่นก็ได้ซุซุมือแหละครับ ออกซุมือนะครับฮานอยนะครับ เพราะว่า ออกดูนะครับผู้ที่มักเลขฮานอยก็เพิ่นก็ได้เพิ่นก็ซื้อซุมือนะครับ ซื้อซุมือก็ถือซุมือนะครับ นะครับ การ น้ำมันในบาทนี่ก็เป็นสิละครับนี่ สิเป็นเลขตัวใดก็ เบิ่งเอานะครับเด้อ ตาดีก็ก็ได้ก็เป็นโชคนะครับว่าจะเป็นใดก็เป็นสิละครับนี่ เท่าที่เห็นนะครับ ก็คือเห็นนี่แหละครับมันจะเป็นเลขตัวใดแน่นะครับ ก็มีได้นี่แหละ ผู้เพิ่นเบิ่งเป็นผู้เพิ่นตาแหลมเพิ่นก็เพิ่นก็ได้นะครับ ก็เป็นสิครับผมเองครับว่ากับกับมาลองมือมือนี้เป็นมือแรกนะวันที่สิบแปด มีนานะครับเป็นเลขห้าน้อยนะครับเพิ่นนะครับเด้อ ครับสิเป็นเลขตัวใดนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับนี่ ครับตีเป็นตัวใดก็ตีเอานะครับเด้อ ครับ เบิ่งไปเป็นเลข กับบ่หลายตัวดีครับ เลขห้าเลขสอง เลขเจ็ดเป็นสิละครับ แต่ที่ผมเห็นนะครับแต่ว่า เอฟ ซี ที่เบิ่งเป็นตัวใดนั่นก็ ก็ตีเอาได้ครับเด้อแล้วก็ไปตีเบิ่งเลขฮานอย เพราะว่า ฮานอยออกซุมื้อนะครับอันนี้ประจำวันที่ วันที่สิบแปดนะครับก็คือมาแรงแล้วออกนะครับ ผมก็สิลงคลิปให้ซุมื้อนะครับเพราะว่าฮานอยออกซุมื้อนะครับ เพราะว่า คันถ้ามีโชคมีลาภนะครับก็สิ ได้มาสร้างศาลาช่วยกันนะครับอะไรนี่ก็ศาลาอันนี้ประสงค์ศาลาประชา รับรองนี่ก็ ยังบ่ทันมีงบนะครับก็อย่าหยุดไว้นะครับเพราะว่าขั้นตอนที่สี่แล้วก็ที่ห้านี่ก็ยังบ่ทันมีงบอยู่นะครับคันผู้ใดโชคดีก็ ออกช่วยกันทำช่วยกันนะครับก็เบิ่งในเลขฮานอยนะครับเด้อ ครับ ตามที่กล่าวผมเนี่ยผมก็ว่าเป็นเลขห้าเลขสาม เลขสอง เป็นที่ละครับเลขเก้าเป็นที่ครับนี่เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ อันนี้ก็ ให้ แต่ละคน วิเคราะห์เบิ่งนะครับว่าก็เป็นที่ละครับนี่ ในบาตรน้ำมนต์ของพระอาจารย์เมื่อเป็นที่ละผมก็ขออนุญาตเพิ่นแล้วนะครับเพิ่นก็เพิ่นให้ท้ายซุมื้อนะครับ จุดประสงค์ก็เพื่อว่า กันถ้ามีโชคมีลาภเพิ่นมีโชคก็ สร้างศาลาใส่กันนะครับหน่วยละแล้วแต่ศรัทธาของแต่ละคนนะครับ ผมเองก็สิเป็นซื้อให้นะครับมาถ่ายซุมื้อนะครับ เปลี่ยนไปแต่มื้อใดที่ เพิ่นบ่ทำนะครับ แต่เพิ่นก็เพิ่นก็เฮ็ดซุมื้อนะครับเพิ่นก็ซื้อซุมื้อคือกันนะครับ ผู้หมู่ทายกกับหมู่ทางอื่น เขาเจ้าก็มาเบิ่งก็มาซื้อแล้วก็เขาเจ้าก็ได้อยู่เด้อล่ะครับ แต่ว่าผมเองก็บ่ถนัดบ่ได้เบิ่งบ่ได้นั่นจักเที่ยดอกครับ แต่ก็มีแต่หมู่เพิ่น มาเบิ่งมาซื้อนะครับ ก็ผมว่านี่เลขห้าคือชัดนะครับชัดเจนนะครับ เลขห้าเลขเจ็ด เลขสองนะครับก็เป็นลักษณะนี้ครับนี่ นะครับเด้อเบิ่งเอานะครับวิเคราะห์เบิ่งเอา ว่ามันสิเป็นเลขตัวใด นะครับ ก็ลักษณะนี้แหละครับนี่ ดังนั้นผมก็สิ ทายให้ เห็นชัดๆเห็นชัดเจนในถังน้ำมนต์นะครับเพราะผมเองก็ได้ขออนุญาตพระอาจารย์เพิ่นแล้วนะครับ ว่าเพิ่นให้อนุญาตทำนะครับ ว่าจุดประสงค์ก็คืออยากสร้างศาลาให้เรียบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อว่าจะได้พุทธาภิเษกนะครับ ก็เป็นที่ครับเด้อบางทีอาจจะเป็นโชคเป็นลาภนะครับผู้ใดเห็นตัวใดก็มีข้อบังเอานะครับเด้อ แต่ว่าผมเห็นนี่ว่าเป็นเลขหาชัดเจนนะครับ แต่ว่าตัวต่อไปเนี่ยก็ <laughs> เบิ่งซอยกันเนาะครับ เลขห้าเลข เออเบิ่งเอานะครับเด้อ ผมก็ คือมาเห็นจังซี่ครับใกล้ๆนะครับ ครับ ก็อยู่ในบาตรนะครับ เป็นบาตรน้ำมนต์นะครับน้ำมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเพิ่นเฮ็ดเป็นเลขเลขห้าน้อยนะครับเพราะว่าผู้คนมักเลขห้าน้อย แต่ละมื้อนี่ก็มีผู้คนมาเบิ่งแล้วก็มาซื้อกัน ก็ได้กันนะครับผู้ เขาเจ้าตาแหลมตาดีก็ก็ได้ตีเป็นตัวเลขนะครับ ก็เป็นที่ละครับ ประจำวันที่สิบแปด มื้อแลงนะครับนี่สิบแปดเดือน นี่ละเดือนมีนาหกหกนี่ครับ ออกได้มื้อนี้เลยนะครับก็เป็นลักษณะนี้แหละครับ ครับผมก็มาทำให้เห็นนะครับเพื่อเป็นสื่อ ในการ เป็นแนวทางนะครับ เป็นโชคเป็นลาภนะครับ ก็เป็นสิละครับนี่เบิ่งเอาได้อครับเด้อ เวียนในเตียวนะครับ ว่ามันจะเป็นเลขตัวใด นะครับ หวังว่าคงสิ ได้เห็นนำกันนะครับ ผมก็จะเป็นสื่อให้ซุมื้อแล้วครับเมื่อใดถ้าบ่จำเป็นก็หรือว่าท่านพระอาจารย์เพิ่น ปริจัติธรรม ก็มื้อนั้นคือบ่ได้นะครับอันนี้ มื้อนี้เป็นมื้อแรกนะครับที่ผมมาจัดทำนะครับ มันจะเป็นตัวใดก็ตีเบิ่งเอานะครับเด้อ คันถ้า ได้แล้วหรือว่าอยากทำบุญก็ โทรมาหมายเลขนะครับหมายเลข ศูนย์หกห้า สี่เก้าสองหนึ่งสามสามเจ็ด นะครับโทรเลขนี้ นะครับก็สิ ได้ความกระจ่างนะครับ ศูนย์หกห้าสี่เก้าสองหนึ่งสามสามเจ็ด นะครับเลขโทรนะครับ ถ้าผู้ใดมีโชคมีลาภก็อยาก สร้างศาลาให้เสร็จสำเร็จเรียบร้อยก็ช่วยกันก็ โทรมาเบอร์นี้แหละครับ โทรมาว่า ผู้มีโชคมีลาภนะครับ อยากทำบุญนะครับเพื่อว่าจุดประสงค์ก็อยาก สร้างศาลาให้แล้วเสร็จนะครับ ก็เห็นแล้วนะครับเนาะก็เป็นลักษณะนี้ครับนี่ ตีเอานะครับ แต่ว่าผมเห็นว่าเป็นเลขหาชัดเจนนะครับ เลขห้าเลขเก้า ก็ไปลักษณะนี้ครับหรือที่เป็นเลขใดก็ก็เบิ่งเอาครับ ผมก็บ่ถนัดปานใด เป็นเลขห้าเลขเก้าเลขสอง เป็นสี่ละครับ คือเลขหกเป็นสี่ละครับเอาเบิ่งนะครับเด้อ พิจารณาเบิ่ง เอาก็คือเสียนแล้วนั่นก็ ผมในคลิปนี้พอยอดว่อนขอที่ว่าไว้ขอยุติ ลงไว้แต่เพียงส่ำนี้พบกันอีกในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ